สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายวันนี้ที่อุบลราชธานีครับ ยี่สิบเก้า อ่ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้กับชุดแปดคูณแปดนี่ครับนี่ นี่ลูกค้าเพิ่มเป็นตะแกรงปั๊มใช่ไหมครับนี่
ครับผม
นี่ใส่เป็นตะแกรงปั๊มที่สวย นี่ครับใส่เป็นตะแกรงปั๊มโรงงานที่สวยนะครับนี่โอ้โหใส่ตะแกรงปั๊มแล้วก็สวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่ นี่ครับนี่เดี๋ยวรอใส่อุปกรณ์ประกอบดอกครับวันนี้นี่นะครับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆครับบรรยากาศช่วง ยามบ่ายๆยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ครับนี่ก็ทำประกอบชุดสี่คูณสี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตู้เปล่าใช่ไหม
ครับ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เป็นตู้เปล่าครับสี่ใบลูกค้าสั่งจองมาครับนี่ สี่ใบกับ ที ดี สิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็เป็นมือสองครับกำลังทยอยถอดครับมือสอง มือสองนี่เยอะแยะครับนี่ครับกำลังทยอย ทำความสะอาดครับ อ้าว มือสองปะทะมือหนึ่งครับนี่ก็รอลูกค้าสั่งจองแล้วตอนนี้เริ่มสั่งจองแล้ว เนี่ยเป็นดอกกิฟดอกไอตู้ เอ เจ อะไรบ้างครับนี่รูปลำโพง นี่ครับนี่ก็รอส่งมอบลูกค้ามือสองเอามาดูที่มือหนึ่งกันต่อนะครับ ที ดี สิบแปด นะครับสิบแปด นิ้ว นะครับตัวนี้โปรโมชั่นพร้อมดอก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ที ดี สิบแปด สิบแปด นิ้วไม่อัดแท้ไม้ดีเทียเจ็ดชั้นคุณภาพ ยี่สิบ มิลครับตัวนี้นี่นะครับ แล้วก็เป็น ที ดี หนึ่ง นะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้พร้อมดอกครับตัวนี้แหลม unit คอม ซี ซี network ในตัว ลำโพงสามร้อยห้าสิบ บาทตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนี่ครับนี่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนี่นะครับ สำหรับเจ้า ที ดี หนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ครับอีกไม่เกิน กี่เดือนป๋าชา โซนหกเรา ประมาณสิบห้าวันเนาะ เสร็จไหมสิบห้าวัน โซนหก เราจะไปจากโซนนี้ก็จะไปอยู่ที่โซนหกนะครับคราวนี้ตอนนี้ก็จะเป็นที่ให้ลูกค้าได้นั่งสบายๆครับคราวนี้ อุปกรณ์สินค้าก็จะไปอยู่ที่โซนหกนะครับคราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโล่ให้ลูกค้าได้นั่งนะครับนั่งชมสินค้า แบบ ฉบับสบายๆเลยครับวันนี้นี่ครับนี่โอ้โหนะครับเด็ดๆแล้ววันนี้โซนนี้ กับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีเดี๋ยวแปดคูณแปดเปลี่ยนเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานนะ เอานำนี้
ครับ
หรือว่ามาจากข้างบนไหมมาจากข้างบนไหม <laughs> ตู้ sub bass เทอร์โบพรุ่งนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะครับท่านที่จะสั่งจองเทอร์โบสิบแปดนิ้ว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองใบไม่อัตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดพรุ่งนี้ สามสิบ มิถุนายนวันสุดท้ายหลังจากนี้ก็คือทะลุไปที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาททันทีเลยนะครับนี่นะครับราคาจะขยับพรุ่งนี้ วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนราคาแต่โปรโมชั่นจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับสามสิบมิถุนายนวันสุดท้ายและสำหรับโปรโมชั่น นะครับตู้เปล่า สี่พัน สองพัน โอ้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสองใบนะ นี่ครับนี่ นะครับ สั่งสองใบนี้แพ็กเกจเลยนะครับ สั่งเป็นคู่นี้คุ้มเลยครับ นี่ ถ้าหนึ่งใบก็ตกประมาณสองพันห้าร้อยเก้าสิบเนาะประมาณนี้เนาะตัวนี้ตัวนี้สั่งแพ็กเกจครับสั่งเป็นแพ็กเกจ
ครับผม
ก็จะอยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสองใบนะครับสำหรับตู้ซับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วไม่อัตราภูเขาคอมเพล็กซ์ตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับนี่โอ้โหนี่ครับ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันอย่างจุใจเลยครับนี่ครับสำหรับซับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ นี่ทีดีหนึ่งครับกำลังประกอบทีดีหนึ่ง เดี๋ยวไปลงกับ วี สาม นะอาจารย์แบบเด็ดอุดมตัวนี้ วี สาม ใช่ไหม นี่ วี สาม ครับ นี่โปรดีที่เด็ดโปรดีเมนูเด็ดโปรเดิมราคาเดิมกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีนะครับ ที่ลูกค้าเพิ่มตะแกรงก็ประมาณเท่าไหร่ห้าร้อยบาทเนาะเพิ่มตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มห้าร้อยบาทครับนี่
ครับผม
โอ้โหใส่ตะแกรงปั๊มก็สวยแบบนึงนะครับนี่ นี่ใส่ตะแกรงปั๊มก็สวยอีกแบบนึงครับนี่นะครับ แปดนิ้ว นะครับ ถ้าใส่ตะแกรงปั๊มก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ตกอยู่วันไปละ สองพันสี่ร้อย นะเนาะประมาณนี้นะครับ ครับ ดูครับวิธีการขันนะครับ อาจารย์ชาลองขันให้ดูหน่อยครับ ตอนนี้ขันไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
ต้องขันตีห้าไหม <laughs> นี่ครับอุปกรณ์ต่างๆนี่พระอาจารย์ก็มารอรับครับนี่ครับรอรับในห้องให้ลูกค้ารอรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับรอรับเครื่องเสียง เดี๋ยวนี่เราใส่ตะแกรงปั๊มเลยครับโอ้นะครับตะแกรงแรงทนทานสวยงามครับนี่ นี่ครับตะแกรงปั๊มสวยๆครับ ถ้าตะแกรงไม่ปั๊มก็สองพันอะไรนะสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบนะครับ นี่ถ้าหนึ่งใบก็สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาท ส่วนมากลูกค้าจะสั่งเป็นคู่ครับสั่งสองใบก็สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบนะครับซับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วพรุ่งนี้โปรโมชั่น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับท่านที่สั่งจองก็รีบสั่งจองนะโปรโมชั่นบอกว่าโปรเด็ดๆอย่างนี้นะครับมีให้ลูกค้าได้เลือกสรรหากันประมาณหนึ่งเดือนนะโปรเด็ดๆอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้โปรวันสุดท้ายแล้วครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ บี วี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังมีโปรโมชั่นตลอดครับสำหรับเจ้า บี วี สิบแปด นิ้วตัวนี้ครับนี่นะครับจะมีโปรโมชั่นตลอดให้ได้ชมกันนะครับนี่สี ระเบิดสวยๆครับนี่ไม่อัดยี่สิบมิลตะแกรง ตะแกรงสวยๆตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้ มีตีนตู้ให้เรียบร้อยมีตีนตู้วางข้างล่างครับนี่สีระเบิดที่เราเลือกใช้ตู้ซับเบส บี วี ส่วนเทอร์โบก็นะโปรโมชั่นพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะสำหรับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสองใบขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม่อาจราภูเขานะสำหรับซับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วพรุ่งนี้ สามสิบมิถุนายนวันนี้ยี่สิบเก้าใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
ยี่สิบเก้ามิถุนายนครับวันนี้ครับอ่าก็ทีดีหนึ่งก็ยังมีโปรโมชั่นนะทีดีหนึ่งนะ เรียบนี่เร่งงานประกอบส่งลูกค้าทุกวันนะครับให้ได้ชมกันนี่ครับนี่ มาตินสิบแปดนิ้วสวยๆครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ นี่ครับไม่อัดยี่สิบมิลสวยๆครับมาติน มีเบ้าเสียบเรียบร้อยนะนี่เบ้าเสียบ เรียบ เรียบนี่มีเบ้าเสียบให้สวยๆงามมีเบ้าเสียบเรียบร้อยสีโจตันเราเลือกใช้ไม้อัดยี่สิบมิลไม้อัดแท้คุณภาพสวยอยู่ลูกยางกันกิ้งครับแล้วก็มีนี่ตรงหูจับตรงนี้ครับนี่นะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะโปรโมชั่นมากมายที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์มือหนึ่งปะทะมือสองครับนี่ นี่ครับเด็ดๆนะครับมือหนึ่งมือสองเทอร์โบสิบแปดนิ้ว แผ่นดินไหวนี่โปรโมชั่นนะครับเดือนกรกฎาคมนี้ตู้ sub bass แผ่นดินไหวจะมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้ชมกันนะสำหรับแผ่นดินไหวสิบแปดนิ้วอุปกรณ์ต่างๆตู้มาตินลำโพงต่างๆนะครับฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันครับโปรดีทีเด็ดโปรดีเมนูเด็ดนะครับอุปกรณ์ต่างๆกับทีดีหนึ่งก็ลูกค้ามาถกมาถึงก็เรามีอุปกรณ์ ลูกค้ามาถึงก็ไม่ต้องรอครับสั่งรายการไหนก็ทักเข้ามาเลยนะครับเราก็ประกอบให้ทันทีนะนี่ลูกค้าก็มารอรับอุปกรณ์นะมีชุดเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆสิบแปด Pro ทู นี่ครับนี่ ครับได้แล้วครับเนาะ
ครับผม
มาจากอำเภออะไรครับผม
ว่าแต่ไอ้กุดซุ่มครับยโสครับ
กุดซุ่มยโสธรครับเนาะอ๋อครับ
ครับผม
เบิร์ดแล้วครับบุญของไฟ
เบิดแล้วครับ
เบิร์ดนะครับเนาะ
ครับผมเบิดแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับนี่สิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี่ครับไว้สี่นิ้ว แม่เหล็กสองก้อนนะครับนี่สิบแปด Pro ทูสินค้ายอดฮิตแล้วก็ขายดี ทีเด็ดแล้วตอนนี้อยู่ที่ร้านนะวันนี้ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับมือหนึ่งมือสองอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งที่อุบลราชธานีสินค้าเรามีให้ลูกค้ามาถึงก็มาเลือกชมเลยนะครับมาถึงก็ชี้เอาชี้เอาเลยนะครับมาถึงก็ชี้ว่าจะได้ตู้ตัวนี้จะได้ลำโพงตัวนี้นี่ครับก็มาถึงก็แต่ถ้าเป็นลำโพงที่เรามีนะโปรโมชั่นสมมติว่ามีโปรโมชั่นอยู่แล้วนำลำโพง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างนี้มาถึงก็ยกขึ้นรถเลยนะครับนี่ไม่ต้องรอแต่ว่าต้องลองเสียงครับไม่ต้องรอแต่ต้องลองนะครับอ่านะครับรอเรือแล้วก็รอลิง <laughs> ไม่ต้องรอแต่ว่าต้องลองนะครับอ่านั่นคืออ่าสินค้าที่เรามีสมมติว่าสินค้าถ้ามาถึงแล้วมันไม่มีตามรายการที่ลูกค้าแจ้งเราก็จะประกอบให้ใหม่ก็ใช้เวลารอแป๊บหนึ่งนะครับสมมติว่ามาถึงก็จะได้เป็นดอกอ่าลำโพง Nexon อย่างนี้หรือว่าลำโพงรุ่นอื่นที่เราไม่ได้ประกอบไว้นะแต่ว่าถ้าเป็นสิบแปด Pro ทู นี่มีสินค้าลูกค้า ตลอดเลยนะครับนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงครับวันนี้ นี่นะครับ ที่ที่หนึ่งนะครับแผ่นดินไหวสิบแปด Pro ทู โปรโมชั่นพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับสามสิบมิถุนายนกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์อุบลราชธานีวันนี้ยี่สิบเก้ามิถุนายนครับวันนี้ ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงครับตอนนี้ ดูเวลาวันนี้เราจะอัปเดตทุกคลิปก็เหมือนกับไลฟ์สดแหละครับเวลาทุกเวลาเราอัปเดตทุกวันนะครับให้ได้ชมกัน สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีบรรยากาศช่วงบ่ายๆขอบคุณท่านด้วยครับที่สั่งจองสินค้าที่ร้านแล้วก็อุดหนุนเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆที่ร้านโปรโมชั่นมากมายครับขอบคุณทุกการติดตามมือหนึ่งมือสองนะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะฮะศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ